มีข่าวว่ามีเมียตำรวจ
อืม
มาเช่าโกดังเก็บบุหรี่ไฟฟ้า130 ล้านตำรวจมีข้อมูลตรงนี้ไหม จากนั้นรองนพศิลป์ก็ตอบคำถามตอบอย่างไรและกลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้อย่างไรย้อนกลับไปฟังอีกทีสิครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ท่านผู้ช่วยฮะ
ครับ
ในกรณีที่คนมาเช่าเนี่ยทราบว่าเป็นภรรยาของตำรวจตำรวจมีข้อมูลในจุดนี้ไหมฮะ
เดี๋ยวจะขยายผล
เข้าใจผิดแล้ว
ไม่ใช่ครับข้อเท็จจริงไม่ใช่
โกดังนี้นะครับคือปล่อยให้เช่าเจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับก็คือเป็นอดีตภรรยาของตำรวจแต่เป็นแค่ผู้ให้เช่าเฉยๆแต่คนมาเช่าต่อเนี่ยคือคนร้ายที่มาทำก่อเหตุเรื่องนี้ผู้ให้
คนร้ายครับ
ผู้ให้เช่าก็ไม่ทราบ
เช่าคือผู้ให้เช่าเขาไม่ทราบนะครับแค่นั้นเอง
เลิกไปนานแล้วด้วย
ได้เข้าใจผิดกัน
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ทีนี้ บางซุ้มเสียงก็บอกว่ารองนพศิลป์ ออกตัวแรงนะบางซุ้มเสียงก็บอกว่าออกตัวเร็วนะ บางซุ้มเสียงก็ไปไกลเกินไปสักนิดหนึ่งไปถึงขั้นบอกว่าออกตัวแทนหรือเปล่า โอเค ดังนั้นแฟร์ๆกับรองนพศิลป์
ค่ะ
เราจะไปกันที่ท่านรองนพศิลป์พูลสวัสดิ์
ค่ะรองผบชนนะคะพลตำรวจตรีนพศิลป์ พูลสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองครับ
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับ
รองนพศิลป์เคลียร์สักนิดหนึ่งเขาก็วิจารณ์กันเยอะที่รอง รีบพูดว่าเจ้าของโกดัง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเขาก็บอกว่าพูดเร็วเกินไปไหมท่านรองอธิบายตรงนี้ให้ยาวขึ้นสักนิดสิครับ
ไม่ใช่ผู้กระทำผิด
ได้ครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตนำเรียนชี้แจงว่าพอเมื่อวานที่พอทำการจับกุมนะครับที่เข้าตามหมายค้นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางชุดของกองกับกองบกสืบสวนนครบาลก็เจอผู้ให้เช่าโกดังดังกล่าวนี้นะครับซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อผมไปถึงที่เกิดเหตุในการตรวจค้นตรงจุดดังกล่าวนะครับจุดที่แถลงข่าวนะครับก็พอดีเนี่ยครับลูกน้องก็เอาตัวผู้หญิงผู้ให้เช่ามาซึ่งผมก็ยืนอยู่กับท่านผู้ช่วยสำราญเมื่อกี้ถ้าเกิดในคลิปไปเห็นว่าผู้ช่วยสำราญบอกไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมครับก่อนที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ
อืม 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 อืมอืม
ก็คือในจังหวะนั้นคือได้คุยกับผู้หญิงคนนี้แวบหนึ่งในการที่เขาบอกว่าพอมีลูกน้องบอกว่าไอ้โกดังนี้แหละเกี่ยวพันกับตำรวจคุณเป็นเมียตำรวจใช่ไหมเขาเลยปฏิเสธไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูเป็น อดีตเมียตำรวจ
อืม
อืม
นะ ตรงนั้นคือผู้หญิงคนนี้พูดเองซึ่งพูดต่อหน้าผมกับทางท่านผู้ช่วยนะครับซึ่งได้ยินกันนะครับนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองที่ถัดมาผมอาจจะขอโทษอาจจะพูดเร็วไปนะครับในช่วงที่ทางนักข่าวถามมานะครับซึ่งพอผู้ช่วยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลยชี้แจงแทนท่านผู้ช่วยนะครับ
อืม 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 อืมอืม ครับ
ค่ะ
อืมอืม
นี่ข้อที่สองข้อที่สามประเด็นดังกล่าวนี้เรื่องโกดังไม่ใช่โกดังที่ผู้ให้เช่าคือผู้หญิงคนนี้ให้เช่าแค่โกดังเดียวตอนนี้เราทราบมีโกดังที่สองและตอนนี้ที่ปิดอยู่ด้วยตอนนี้ผมสั่งให้ทำการสืบสวนต่อนะครับก็ขอยืนยันต่อท่านอาจารย์คุณดนัยและก็พี่น้องประชาชนเลยว่าถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใดเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครั้งนี้
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านประชาชนธรรมดาหรือมีเจ้าที่ของรัฐท่านใดเกี่ยวข้องนะ
ครับ ครับ
ดำเนินคดีหมดนะครับ
โอเคโอเค
ผมขออนุญาตในเคสนี้ผมเรียนเลยว่าเป็นนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนะครับทางสตช.
ครับ ครับ
ท่านผู้จัดการแห่งชาติท่านผู้ชำนาญท่านรองประจวบท่านผู้ช่วยอัครเดชกำชับมาเคสนี้กว่าจะการทำการสืบสวนติดตามไล่มานะครับพวกผมก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งที่ลูกน้องทำกันมานะครับ
ครับ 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 ครับ
มีการสะกดรอยมีการเฝ้าจุดและถือว่าเป็นเคสที่ใหญ่เพราะฉะนั้นก็ยืนยันตรงไปตรงมาว่านโยบายอย่างจริงจังและพวกผมก็ทำงานอย่างจริงจังจริงๆนะครับในเคสดังกล่าวนี้แต่ส่วนประเด็นผู้เช่าอาจจะตอบเร็วไปนิดนึงก็กราบขอโทษด้วยว่าที่ตอบตอนนั้นเวลานั้นพอดีพระซักถามผู้ต้องหาก็คือซักถามคนเช่าน่ะตรงนั้นพอดีเลยครับแล้วก็มาแถลงข่าวพอดีข้อมูลเลยมีแค่นี้นะครับ
ครับ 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 โอเค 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 ครับ โอเค ได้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  ได้ได้ได้ผมขอ
ก็กราบเรียนท่านพี่ในว่าผมตรงไปตรงมาครับจริงๆนะครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับท่านรองขอสอบทานนิดนึงผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตเมียไม่ใช่เมียปัจจุบัน
ใช่ครับเขาผู้หญิงเป็นคนพูดเองว่าเขาเป็นอดีตเมียตำรวจเขาไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจนะเป็นอดีตเมียตำรวจเขาพูดอย่างนั้นเอง
เป็นอดีตเมียตำรวจ
นะ
คนไหนพอมีข้อมูลไหมฮะ
ตอนนี้กำลังสืบสวนข้อมูลทั้งหมดที่ผมบอกแล้วว่าเราขยายต่อนะครับว่าถ้าผู้ให้เช่ามีส่วนร่วมรู้เห็นเกี่ยวข้องอย่างนี้ก็คือมีความผิดอยู่แล้ว
โอเค โอเค
นะครับ
โอเค
แต่ทราบวันนั้นคือมีข้อมูลแค่นั้นก็เลยตอบไปอาจจะขอโทษด้วยที่ตอบไปนิดนึงครับผมครับ
โอเค ครับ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 ผู้หญิงคนนั้นเขามีกี่โกดังในนนทบุรีครับ
แถวนั้นทั้งหมดที่ของแถวที่มีที่เป็นสีแดงๆนะครับ1 2 3ที่เป็นล็อกๆนั่นคือของเขาหมดครับ
อ๋อตลอดแนวเลยนะ
เป็นจุดที่ใกล้กับที่เกิดเหตุนะครับตลอดแนวตรงล็อกแรกอะครับ1 2 3 4ประมาณ4บล็อก4บล็อก5บล็อกตรงนี้ครับ
โกดังทั้ง4บล็อก5บล็อกนี่เป็นของเธอคน
แต่เรามี หมายค้นเรามีหมายค้นแค่2บล็อกครับเมื่อวานครับ
อ๋อมี
ทีนี้ก็มีโกดังที่ปิดอยู่
หมายค้น 2บล็อกแต่เขามีตรงนั้นทั้งหมด 5บล็อกด้วยกันถูกไหมฮะ
นะครับ ประมาณ5บล็อกครับครับ
5บล็อกปรากฏว่าทั้ง5บล็อกเป็นของเธอคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
เธอไม่รู้ เธอให้ข้อมูลไหมครับว่าคนที่มาขอเช่าเก็บบุหรี่ไฟฟ้านั้นเป็นใครมาจากไหน
ครับผมครับ บอกเรียบร้อยครับเพราะมีสัญญาเช่านะครับซึ่งส่วนนี้ก็ดำเนินการอยู่ทางคดีครับผมขยายผลอยู่ครับผมครับ
โอเค โอเค
ก็ขอยืนยันว่าตรงไปตรงมาคดีนี้นะครับทำอย่างจริงจังและชัดเจนครับผม
โอเคโอเคโอเค รายชื
ในครับผม่
อผู้มาเช่าตามสัญญาเช่านั้น เป็นชื่อของแพทหรือเปล่าหรือเป็นชื่อของลูกน้องแพทฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ชื่อแพท
ตัวนายแพทครับ
อ๋อนายแพทเป็นผู้เช่าเองโกดังนี้
อ๋อแพทเองอ๋อแพทเป็นคนทำสัญญาเช่าจากผู้หญิงคนนี้เอง
ครับ ครับ แล้วก็ตัวลูกน้องเมื่อวานก็สอบสวนขยายผลแล้วมีการซัดทอดเรียบร้อยครับก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดีทั้งหมดส่วนนายแพทเรามีการค้นบ้านนายแพทเมื่อวานเราทำการจับกุมนายแพทไปแล้วนะครับ
และ ครับคำถามก็คือเมื่อจับแพททำไมไม่จับรุ้งด้วย
ตอนนี้อยู่ในฝ่ายที่ว่ามีส่วนตอนนั้นแพทเนี่ยรับสารภาพว่าของกลางที่อยู่ในบ้านที่ตรวจค้นเนี่ยเป็นของเขาคนเดียว
ฮะ
แต่ในส่วนถัดมาถ้าเกิดของกลางในจุดอื่นๆที่เราค้นได้นะครับ
อืม
แล้วก็เรามีตัวผู้ต้องหาแล้วหลักฐานไปถึงผู้ใดนะครับเราดำเนินคดีหมดครับก็นำเรียนอย่างนี้นะครับ
อืมอืม โอเคโอเคคือมันก็แปลกใจเพราะว่าเมื่อวานตอนที่บุกไปที่บ้านในหมู่บ้านบุรวาดแต่แถวๆปากเกร็ดเนี่ยตำรวจเจอทั้งแพททั้งรุ้งปรากฏว่าก็
ใช่ครับ
ดำเนินคดีเอากับแพทคนเดียว
ตัวแพทรับสารภาพคนเดียวว่าของกลางของเขาเป็นของเขาคนเดียวไม่มีเกี่ยวกับใครนะครับเป็นตัวเขาเราดำเนินการจับกุมแพทแต่ถ้าเกิดจุดอื่นถัดมาเนี่ยนะครับ
โอเค
เรา
อ่า
มีการที่ตัวภรรยาไปยุ่งเกี่ยวข้องจุดนั้น
เจอ
อ่า
อีกเนี่ยครับอย่างนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่ามีส่วนเกี่ยวข้องร่วมด้วยร่วมกัน
อ่า โอเคโอเค โอเคโอเค
ครับ